สวัสดีปี 2021 นะคะทุกคนมาเจอกับออมใน IGTV ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ วันนี้นะคะออมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำที่จะช่วยในการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า นั่นก็คือนี่เลย InstaBlanc จาก Nu Skin นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้นะคะออมก็เตรียมผิวเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะช่วยในการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ เนื้อครีมนะคะจะเป็นแบบนี้ คือบางเบามากแล้วก็ซึมไวมากเลยทุกคน ตัวนี้นะคะจะช่วยปรับสีผิว แล้วก็ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลย ออมจะทาให้ดูแค่ครึ่งหน้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ข้างที่ใช้แล้ว จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือข้างที่ไม่ได้ใช้ ก็คือเห็นได้ชัดว่าข้างนี้จะดูแบบ สว่างกระจ่างใสกว่า ต่อไปเราก็จะมาแต่งหน้ากันเลย เป็น everyday look นะคะ เป็นแบบว่า feel แบบเน้นงานผิวอะไรแบบนี้ เสร็จแล้ว นี่นะคะ everyday look ของออมก็คือผิวเนี่ยธรรมชาติมาก เพราะว่าได้ตัวช่วยดีๆนะคะ จาก InstaBlanc ของ Nu Skin นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ปรับสีผิวให้สว่าง แล้วก็ ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นทันทีหลังจากที่ใช้เลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตัวนี้ดีจริงๆ อยากแนะนำทุกคนนะคะ ใครที่อยากให้ผิวเนี่ยดูแบบว่า look glow glow ธรรมชาตินะคะ แล้วก็เน้นโชว์ผิวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ